ความสำเร็จที่เกี่ยวข้องกับลูกบาศก์ไฟเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สาม ความสำเร็จด้วยกัน มาเริ่มที่ความสำเร็จแรกกันก่อนอ่ะเราก็ใช้น้ำดับเกราะของมันก่อน แล้วมันก็จะเปิดจุดอ่อนให้เราโจมตีอ่ะพอมันจะเรียกเกราะอีกครั้งหนึ่ง เราก็ใช้น้ำหรือน้ำแข็งเนี่ยดับไฟเพื่อไม่ให้มันเรียกเกราะกลับมาได้ แล้วเราก็ฆ่าไปโดยที่อย่าให้มันเรียกเกราะขึ้นมาได้ เราก็ได้ความสำเร็จเงียบสงัดที่เป็นการเอาชนะไพโรไฮโปเทซิสโดยการเข้าสู่สถานการณ์มอดดับเพียงครั้งเดียว ต่อมาความสำเร็จที่สองก็สู้ตามปกติเลยลบเกราะมันออก จนกระทั่งเมื่อมันกำลังจะเรียกเกราะใหม่ ที่ปกติเราต้องใช้น้ำเนี่ยไปหยุดคิดตั้นมันใช่ไหม ไม่ต้องทำไม่ต้องยุ่งปล่อยมันเรียกเกราะกลับมาอ่ะเราก็นับว่านี่คือครั้งที่หนึ่งที่มันเรียกเกราะกลับมา จากนั้นเราก็ล้างเกราะมันเหมือนเดิม พอมันกำลังจะเรียกเกราะครั้งที่สองก็อย่าเพิ่งไปยุ่งอ่ะปล่อยมันก่อนอ่ะเกราะมันกลับมาครั้งที่สองเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็สู้ตามปกติเลย ล้างเกราะมันให้หมด แล้วก็ฆ่ามัน เราก็ได้ความสำเร็จหรือจะเล่นกับไฟ เอาชนะไฟโรไฮโปเทซิสที่กลับมาลุกไหม้ขึ้นใหม่แล้ว สอง ครั้ง ความสำเร็จที่สาม เราต้องโดนโจมตีจากไอ้ลูกบาศก์ไฟตอนมันกลายร่างเป็นสัตว์สามชนิดเนี่ย ทั้งสามตัวเลย อ่ะงูนี่ไม่เกี่ยวนะ มันต้องเป็นไอสัตว์สามตัวที่มันจะมาต่อต่อกันอะอ่ะโดนหนึ่งปลาโดนสองอ่ะผีเสื้อนี่โดนสามจากนั้นน่ะค่อยฆ่ามันให้ตายตามปกติเลย อันนี้เราทำหลายรอบมากนะ อันที่เป็นแบบปลากระโดดมาไม่ทำไมไม่โดนชอบเราหลบได้ทุกทีเลย งงมากเลย คือพยายามจะไม่หลบนะ แต่มันกระโดดข้ามหัวไปเลย เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะไม่ได้เว้ย
Rain outlines your fate.
เสร็จแล้วเราก็ได้ความสำเร็จ Smell Like Animal Spirit เอาชนะไฟโรไฮโปเทซิสหลังจากถูกมิเมติกของมันโจมตีติดต่อกัน สาม ครั้ง